เรื่องเมียเฒ่ากับผู้บ่าวเด็กน้อย แม่ใหญ่ศรีอายุ 70 กว่าปีแล้ว ลาวโชคดีได้ผัวเด็กน้อยอายุ 20 กว่าปี ชื่อว่าบ่าวตั้ม มื้อหนึ่งบ่าวตั้มผู้เป็นผัวพันเกิดปวดท้อง เจ็บท้องกะทันหัน ยายศรีก็เลยพาผัวผู้บ่าวเพิ่นไปโรงพยาบาล พอแต่เข้าห้องตรวจ หมอทำการตรวจ หมอจั่งได้เว้ากับผู้ป่วยว่า คุณตั้ม คุณตั้ม คุณไปกินอะไรมา ทั้งขี้ทั้งอ้วก ตาโกนซึกวืกเลย นายตั้มจั่งได้บอกหมอว่า ผมก็บ่ได้กินหยังเลยล่ะครับคุณหมอ มีแต่เมียผมละเอานมให้ผมกิน คุณหมอถามว่าเป็นนมอะไร ยี่ห้ออะไร ผลิตวันไหนก็ไม่รู้เรื่อง คุณหมอจั่งได้ย่างออกมาหน้าห้องตรวจ เพื่อสิเอิ้นหาญาติซักประวัติ ใครเป็นญาตินายตั้ม แม่ยายศรีจั่งลุกขึ้น อีฉันเองค่ะคุณหมอ คุณยายเป็นแม่นายตั้มเหรอ
ตบปากตามอายุเด้คุณหมอ อีฉันเป็นเมียค่ะ อีฉันเป็นเมีย เป็นเมียถูกต้องตามกฎหมายค่ะคุณหมอ
อ๋อ เหรอครับ คุณหมอขอโทษ คุณหมอสงสัยว่า คือนายตั้มน่ะ ทั้งอ้วกทั้งถ่าย มีการติดเชื้อในระบบทางเดินอาหาร นายตั้มบอกว่านายตั้มกินนมที่เมียเขาเอาให้ คุณหมอสงสัยว่านมคุณยายเป็นนมหมดอายุครับ ปัดโธ่ เว้าจั่งซี้ คุณหมอว่าอีสันเฒ่า คุณหมอว่าอีสันนมเหี่ยว คุณหมอว่าอีสันนมเบิดอายุ เว้าจั่งซี้ อีสันฟ้องหมิ่นประมาทได้นะคะ โอ้ย ไม่ใช่อย่างนั้นครับคุณยาย คุณหมอหมายความว่า นมกล่องนมตู้เย็นที่คุณยายเอาให้สามีคุณยายกินน่ะ มันอาจจะหมดอายุ คุณยายแก่แล้วตาฝ้าฟาง อาจจะมองไม่เห็นตัวเลขวันหมดอายุ ก็เลยทำให้สามีคุณยายน่ะท้องเสีย เข้าใจไหมครับคุณยาย ตี้ อีสันก็เข้าใจว่าคุณหมอว่านมจากเต้าอีสันเบิดอายุนะเว้ย